สวัสดีครับพบกับผมชัยออโต้คาร์รามอินทรา90 รถสวยรถดีมีประกันนะครับ วันนี้ผมมากับค่ายนี่เลยครับอีซูซุนะครับ เราเอามาถึง 2 คันทีเดียวนะครับ รถสวยๆ สภาพเดิมๆ ไปดูกันดีกว่าครับ ว่าผมมีอะไรมานำเสนอบ้างครับ ไปดูกันครับ คันแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็น Isuzu นะครับ X Series ครับ 1.9 ปี 2019 นะครับ HI-LANDER นะครับ ตัวสูงนะครับ มาดูสภาพรถโดยรวมว่าคุณลูกค้าชอบหรือเปล่าครับ เป็นอีกหนึ่งคัน ผมถือว่าสวยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าสวยทีเดียวนะครับ พร้อมกับล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสภาพโดยรวมก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ว่ารถของเราสวยหรือเปล่านะครับ ด้านในนะครับ ด้านผู้โดยสารนะครับ ถือว่าสวยเบาะหนังนะครับ โลโก้ X Series ชัดเจนทีเดียวนะครับ ดูรอบๆคันนะครับ สภาพรถโดยรวมนะฮะ ว่าสวยโดนใจของคุณลูกค้าหรือเปล่านะครับ คันนี้เป็นปี 19 นะครับ เป็น HI-LANDER ตัวสูงนะครับ ถือว่ารถคันนี้สวยๆเลยครับ สภาพเนี่ย เดิมๆเลยนะครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ กับโลโก้ X Series นะครับ มาดู ด้านคนขับดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ สภาพรถโดยรวมครับ ถือว่าไม่ช้ำนะครับ ไม่ช้ำเลยนะครับ นี่นะฮะ ไม่ช้ำนะครับ เบาะนี่ยัง สภาพยังสวยๆนะครับ นะฮะ ก่อนออกนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวคลีนทำความสะอาดให้นะครับ นะฮะ ดูห้องผู้โดยสารดีกว่านะครับ ถือว่าสภาพรถผมว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ให้คุณลูกค้าได้เลือกทีเดียวนะครับ ว่าสภาพรถ เป็นยังไงบ้างส่วน ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ผมจะไว้ใต้คลิปนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะอ่านและเปรียบเทียบสเปคได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดของตัวรถ ไว้ให้นะครับ และนี่ก็คือนะครับ Isuzu นะครับ X Series นะครับ 1.9 นะครับ HI-LANDER นะครับ สวยๆนะครับ ปี 2019 นะครับ และก็อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบในความแรงนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ X Series คันนี้นะครับ เป็นแคปนะครับ ปี 2022 สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนถือว่า สภาพโดยรวมของตัวรถ ผมว่าตัดสินใจไม่ยากนะครับ ที่คุณลูกค้าจะตัดสินใจในการ จะซื้อนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมมา2คันเลยนะครับ สูงกับต่ำเลยนะครับ แต่4ประตูกับแคปแค่นั้นเองนะครับ มาดู ห้องพลขับดีกว่าครับ สภาพนะครับของเบาะนะครับเดิมๆครับมีเล็กน้อยครับเล็กน้อย นะครับ สีไม่ถลอกนะครับไม่มีการถลอกของสีเลยรถยังเดิมๆนะครับ โลโก้ X-Series ชัดเจน นะครับ ส่วนสเปครถนะครับผมบอกแล้วว่าผม เอาไว้ใต้คลิปนะครับให้คุณลูกค้าได้เห็นกันนะครับ นี่ครับคันนี้เป็นปี 22 นะครับคันนี้เป็นปี 22 สภาพโดยรวมของตัวรถถือว่าสวยทีเดียวนะครับกับ2คันนี้ที่ผมให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะครับ ในตระกูลของ X Series นะครับ เป็นปี 22 นะครับตัวเตี้ยเป็น 22 ครับตัวสูงเป็นปี 19 นะครับ Highlander นะครับ เป็นไงบ้างครับสวยไหมครับสภาพรถก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ผมให้ชมรอบๆคันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โดยรวม2คันนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับสภาพรถ เราตรงๆเลยครับ ให้คุณลูกค้าได้เลือกกันเลยนะฮะ เรา มีหลายคันนะครับ X Series นี่มีเป็น10คันนะครับผมบอกตรงว่าเป็น10ครับอยากได้รถสวยนะครับ ก็ติดต่อชัยได้ครับ 0962624862 นะครับถือว่า รถที่นี่มีเยอะในเรื่องรถกระบะเรามีรถถึง300คันทีเดียวนะครับ เราดูแลให้นะครับหลังการขายนะครับ ซื้อรถต้องมีคนดูแลให้นะครับ ราคา และฟังก์ชันต่างๆผมไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมไว้ที่ใต้คลิปมาดูได้เลยนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถ2คันที่ผมเอามาให้คุณลูกค้าได้เลือกกันนะครับระหว่างตัวสูงและตัวเตี้ยนะครับพูดตรงๆกันเลยดีกว่านะครับปี 2019 22 ราคา 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อชัยได้ครับ 096-262-4862 หรือ อยากจะดูตามคลิปนี้ครับใต้คลิปนี้มีฟังก์ชันและราคาอัตราการผ่อนครบถ้วนทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับผมขอฝากไว้ด้วยครับ2คันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมชัยออโต้คาร์นะครับรามอินทรา90 รถสวยรถดีมีประกันขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ